ประธานชมรม หอยเชอรี่นะครับนรชนคนพันล็อกนะครับจากนิรมัยเปิดฟาร์มอยู่ที่กุสุมานนะครับ
อืม
เป็นคนบุรีรัมย์ได้แฟนนะครับอยู่ที่ บ้านนิรมัยอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร
อันนี้เป็นอะไรนะเป็นไข่หอยเชอรี่
ซื้อมาจาก
สีทองที่มันฟักแล้วนะครับวันนี้วันนี้เป็นวันแรกนะครับถ้าอยู่ที่
ซื้อมาจากประธานชมรม หอยเชอรี่นะครับประเทศไทย
อันนี้ อันนี้คือหอยเชอรี่ไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับวันนี้
เออภาคอีสาน จากนรชนคนพันล็อก
วันแรกเลยที่มันฟักตัวออกมานะครับ
ซื้อจากสาวิตรีฟาร์มนะครับ สาวิตรีฟาร์ม
อันนี้เป็นบ่อฟักนะครับบ่อฟักไข่ หอยเชอรี่สีทอง อันนี้ซูมชัดๆนะครับ อ่าเมื่อวานมันยังไม่ออกครับแต่วันนี้มันออกแล้วนะครับ เป็นลูกหอย เชอรี่สีทองที่เพิ่งฟักตัวออกมานะครับ
น้ำทำไมมีเสียง
มันเป็นความร้อนระหว่างซีเมนต์กับ
อันนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
สี่ห้าหกเนี่ย นี่นะครับ
อ่าอันนี้คือ
ปสี่ห้า
บ่ออนุบาล
อนุบาลอนุบาลสามเนาะ
อนุบาลเนาะอนุบาลไหนอนุบาลสามเหรอ
อนุบาลสามอนุบาลสองครับ
อนุบาลสอง
นี่อนุบาลสอง
เนี่ยครับลูกหอยเชอรี่สีทองนะครับโอ้เยอะมากครับผม
บ่ออนุบาลสองเนสเซอรี่อยู่ครับตอนนี้
อืมเป็นเด็กเนอร์เซอรี่เตรียมอนุบาล
ครับ
จากบ่อไข่นะครับ อันนี้คือบ่อบ่อฟักไข่
ครับ
เนาะ จากบ่อนี้เสร็จปุ๊บ สักพักหนึ่งก็จะถูกย้ายมานะครับย้ายมาบ่อบ่อใกล้ๆกันนะครับเนี่ย
อ่า
ก็จะมาอยู่บ่อนี้
เราก็จะทำเป็นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามนะครับแล้วก็ปหนึ่งสองสามขึ้นไป
อืม
ปคือเป็นเดือนเดือนไปครับ เขาก็อยู่กันเองกินง่ายอยู่ง่ายครับขอได้มีหญ้าเจาะเขาจะกินรากพืช เป็นอาหารใบมะนาวก็ยังกินเลย ก็มีหัวอาหารเสริมหัวอาหารปลาหนุกเม็ดเล็กครับ
อืม
เขาจะอยู่เงียบๆของเขา